ขอสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันอาทิตย์คิดถึงพระ สัปดาห์ที่ สิบแปด ในเทศกาลธรรมดา พระวสารจากนักบุญลูกา บทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด ไม่เที่ยงแท้ที่สุด ทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นั้น ไม่เที่ยงแท้ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง เกียรติยศ อำนาจ ชื่อเสียง หรือเงินทอง วันนี้พระวสารของนักบุญลูกา พระเยซูเจ้าได้ยกเรื่องอุปมาเศรษฐี ที่มีใจยึดติดกับทรัพย์สมบัติของตนเอง ไม่ได้นึกถึงคนอื่น และในขณะเดียวกันนั้น เศรษฐีเองก็ไม่มีใจยึดติดกับองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ถ้าที่เราเป็นคริสตชน พี่น้องกำลังแสวงหาอะไร ในชีวิตคริสตชนของเรา พระวาจาของพระเจ้าในวันนี้ เชิญชวนพี่น้องเราทุกคนได้กลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกครั้ง ทุกคนต่างมีชีวิต มีภาระ มีหน้าที่การงานที่แตกต่างกันไป จนบางครั้งเราลืมไปว่า ชีวิตคริสตชนของเรานั้น เราทุกคนต่างมีชีวิตอยู่เพื่อใคร เราทุกคนต่างมีชีวิตอยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นต้นกำเนิดแห่งชีวิตของเรา เราทุกคนเป็นประชากรเดียวกับพระเจ้า พระองค์ต้องการให้ทุกๆคนนั้นอยู่กับพระองค์ในเมืองสวรรค์ ดังนั้นทรัพย์สมบัติบนโลกใบนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เที่ยงแท้และแน่นอน แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ การได้กลับไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้ว บิลเกต นักธุรกิจมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft มหาเศรษฐีอันดับสี่ของโลก ได้ประกาศบริจาคทรัพย์สิน สองหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือราว เจ็ดแสน ล้านบาท เพื่อสมทบเข้ากองทุน Bill and Melinda Gates Foundation ที่ตนเองกับภรรยาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งขึ้น มาตั้งแต่ปี สองพัน เพื่อช่วยเหลือและการกุศลในระดับโลก ทั้งด้านสาธารณสุข การศึกษา ความเท่าเทียมทางเพศ และอื่นๆอีกมากมาย การบริจาคครั้งนี้นั้นทำให้บิลเกตนั้นตกอันดับจากมหาเศรษฐีอันดับสี่ของโลกไป สุดท้ายแล้วความร่ำรวยอาจไม่ใช่คำตอบของทุกสิ่ง แต่เป็นความรัก การแบ่งปันเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ของพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือจะเป็นแบบอย่างของนักบุญฟรังซิสแห่งอาซีซี ผู้ก่อตั้งคณะฟรังซิสกัน ที่ได้สละความร่ำรวย ความเห็นแก่ตัว เพื่อติดตามองค์พระเยซูเจ้า ในการช่วยเหลือคนยากจน และรับใช้คนโรคเรื้อน ขอพระวาจาในวันนี้จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านในการดำเนินชีวิต ที่จะพยายามแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมอในชีวิตคริสตชนของเรา เพราะพระเยซูเจ้าทรงรักพวกเราทุกคน ขอให้พี่น้องจะได้มีจิตใจเหมือนพระเยซูเจ้าในวันนี้ ที่พระองค์นั้นต้องการให้พวกเราทุกคนนั้น เลือกพระเยซูเจ้าเข้ามาเป็นที่หนึ่งในชีวิต มากกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดบนโลกใบนี้ เพราะในบทอ่านที่หนึ่งจากหนังสือพยาจารย์นั้นได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า ไม่เที่ยงแท้ที่สุดทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้
น้องครับโอกาสที่บ้านเณรใหญ่แสงธรรมของเราจะเฉลิมฉลองครบ ห้าสิบ ปี ดังนั้นจึงขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านได้ร่วมใจกันสวดภาวนาสำหรับบรรดาคณะผู้ให้การอบรม บรรดาสามเณรและผู้ที่มีความสนใจต่อกระแสเรียกของการเป็นพระสงฆ์จะได้ทวียิ่งยิ่งขึ้น และโปรดให้พวกเราได้ซื่อสัตย์ต่อกระแสเรียกของพวกเรา และได้ตระหนักถึงกระแสเรียกของพวกเราในชีวิตประจำวันและในโอกาสต่อๆไปด้วยครับ